ผลการศึกษาใหม่ของคณะนักวิจัยสหรัฐอเมริกาพบว่าผู้ใหญ่ที่มีรูปร่างสูงมีแนวโน้มจะป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักหรือติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่ที่อาจกลายเป็นมะเร็งได้มากกว่าผู้ใหญ่ที่มีรูปร่างเตี้ย การศึกษาที่เผยแพร่ในวารสารวิทยาการระบาดวิทยา การตรวจตัวบ่งชี้ทางชีวภาพและการป้องกันมะเร็ง ชี้ว่าหากมองภาพรวม บุคคลตัวสูงที่สุดที่มีเปอร์เซนไทล์ส่วนสูงสูงสุด อาจมีความเสี่ยงสูงกว่าที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักร้อยละ ยี่สิบสี่ เมื่อเทียบกับบุคคลตัวเตี้ยที่สุดที่มีเปอร์เซนไทล์ต่ำสุดค่ะ ขณะที่ความสูงที่เพิ่มขึ้นทุก สิบ เซนติเมตร จะสัมพันธ์กับความเสี่ยงป่วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักที่เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสี่ และโอกาสป่วยเนื้องอกที่ไม่ใช่มะเร็งเพิ่มขึ้นร้อยละ หก ทั้งนี้คณะวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ได้ศึกษาข้อมูลจากงานวิจัยเชิงสังเกตระหว่างประเทศ สี่สิบเจ็ด ฉบับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก สองแสนแปดหมื่นหกร้อยหกสิบ ราย และผู้ป่วยเนื้องอกในลำไส้ใหญ่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราย รวมถึงข้อมูลต้นฉบับจากการศึกษาไบโอฟิล์มลำไส้ใหญ่ของมหาวิทยาลัย ซึ่งคัดเลือกผู้ป่วยวัยผู้ใหญ่ที่เข้ารับการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ราย เพื่อสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างมะเร็งและแบคทีเรียที่ติดอยู่กับผนังลำไส้ใหญ่ หรือที่เรียกกันว่าไบโอฟิล์ม เออร์ลินอร์โจผู้ร่วมเขียนงานวิจัยเปิดเผยว่า เหตุผลหนึ่งที่เป็นไปได้ของความเชื่อมโยงนี้คือความสูงสัมพันธ์กับขนาดอวัยวะของร่างกาย โดยอวัยวะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นของผู้ใหญ่ตัวสูง อาจเพิ่มความเสี่ยงของการกลายพันธุ์ที่นำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์มะเร็ง ทางด้านของเจอราร์ดมาริน รองศาสตราจารย์สาขาวิชาอายุรศาสตร์โรคระบบทางเดินอาหารและตับ แห่งมหาวิทยาลัยกล่าวเพิ่มเติม นี่เป็นการศึกษาครั้งใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน ซึ่งอาศัยหลักฐานว่าส่วนสูงเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ถูกมองข้าม และควรได้รับการพิจารณาเมื่อประเมินและแนะนำผู้ป่วยให้ได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่